สวัสดีครับ วันนี้ผม TJ รถมือสองไมล์แท้ราคาถูก ผมพามาชมเป็น Toyota Revo Smart Cab นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.4J นะครับ เป็นล้อกระทะแบบนี้เลย แล้วก็จะมีการติดตั้งเป็นตู้ Carry Boy นะครับ ก็มีอุปกรณ์เสริมด้านบนนะครับ ก็สามารถวางพวกบันไดหรือสิ่งของยาวๆไว้ด้านบนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาชมรอบคัน คันนี้ไฟหน้าก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้ากันชนหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะดูแลรักษาง่ายนะครับ เป็นรอยเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องทำสีก็ได้นะครับ อันนี้ใช้งานได้เลย แต่สภาพรถที่เห็นตอนนี้คือใสๆสวยๆเลยนะครับ คันนี้มีการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ ตัว Smart Cab คันนี้เป็นปี 2018 ตอนนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเพียง 5-6,000 เท่านั้นเองนะครับคันนี้ กระจกมองข้างนะครับ ครอบด้วยสีดำด้านแบบนี้เลย เหมือนกับตัวมือจับ ภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ด้านหลังตรงแคปของเราก็จะมีเป็นเบาะนั่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้ ใครที่กำลังมองหารถ เอาไปใช้งาน จะขนของจะอะไรเนี่ยได้หมดเลย เพราะมีแคลิบอยมาให้ด้วย ขนของก็ไม่ต้องกลัวของเปียก ไม่โดนแดดไม่โดนฝนนะครับ ส่วนตัวด้านบน เดี๋ยวผมพาดู ด้านบนก็จะติดตั้งแบบนี้มาให้เลยนะครับ อันนี้เราก็วางบันไดยาวๆได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเพื่อไปใช้งาน อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตัวกระบะหลัง ด้านในก็เก็บของได้นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมคันนี้ กันชนหลัง ไฟหลังทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ยางเนี่ยเป็นยางไฟโซนนะครับ ปี 2022 ยางใหม่สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว คันนี้ใช้งานได้เลย เบาะผ้าสีดำแล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ พาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 154,000 โลเท่านั้นเองเป็นไมล์แท้นะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอ กับราคา 349,000 บาท ได้รถไมล์ประมาณนี้สภาพนี้ ติดตั้งแคลิบอย ติดตั้งอุปกรณ์ด้านบน พร้อมใช้งานยางใหม่ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ เพื่อเอาไปใช้งานนะครับ ในธุรกิจของตัวเอง หรือใช้งานส่วนตัวเนี้ยตอบโจทย์มากเลย ราคา 349,000 บาท ตอนนี้เรามีแถมประกันเครื่องกับเกียร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ 1 ปีเต็ม ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดนะครับ คันนี้เนี่ย ผ่อนเริ่มต้นแค่เพียง 5-6,000 เท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง Toyota Revo นะครับ Smart Cab 2.4 นะครับ ปี 18 ราคา 349,000 บาท ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0852173883 นะครับ หรือว่า add ไลน์มาได้ครับ ที่ LINE @tjrdd นะครับ อยากดูรถ ดูรูปเพิ่มเติม มองหารถรุ่นไหนอยู่ก็ add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผม TJ รถมือสองไมล์แท้ราคาถูกก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ